สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูใหม่มา ลูกชิ้นจัมโบ้ ยัดไส้ครับ แล้วก็รสต้มยำครับผม เรามาเริ่มกัน ตอนแรกเราต้มไข่ก่อน ต้มเสร็จแล้วก็เอาหมูมาหั่นชิ้นๆครับ ต่อมาน้ำเราก็เดือดแล้วครับ น้ำมันเดือดแล้วก็เราเอาหมูเรามามาลวกนะครับ ลวกแบบพอดีพอดีเอาสุกก็ได้ แล้วแต่คนชอบครับ ต่อมาเราเอาหมูเด้งเรามา ครึ่งกิโลครับ แล้วก็เรามันเดือดๆให้มันบางๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาหมูของเราที่ลวกเสร็จแล้วกับไข่เอามาใส่ แล้วก็เราเอามาทำเป็นเหมือนลูกชิ้นนะครับ กลมๆแบบนี้ครับ ต่อมาเราเอาน้ำร้อนที่เราต้มไว้อะมาลวกมันนะครับ เรามาลวกให้มัน จะได้เอาออกจากจานได้ครับผม ลวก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 ครับ แล้วก็เราเอาออกแล้วก็เอาไปใส่ต้มในหม้อเลยครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ต้มให้มันนานหน่อยนะครับ จะได้มันสุก แล้วก็มันสุกแล้วเรามาตักใส่จานนะครับ เราก็มาปรุง รสต้มยำกัน ต่อมาเราใส่ผงต้มยำลงไปครับ ใส่แบบพอดีพอดีที่เราชอบ แล้วก็ใส่ตัวป่นครับ ต่อมาใส่น้ำมันพริกเผาครับ ตามไปด้วยชูรสน้ำตาล แล้วก็คน แล้วก็ใส่นมสดลงไปครับ มันก็ได้รสต้มยำมาแล้วครับ ทำง่ายๆที่บ้านครับ ต่อมาเราเอาไปใส่จานไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ